มาพี่น้องคะ แกงอ่อมไก่ใส่ฟักทองวันนี้ แกงอ่อมไก่ใส่ฟักทองน้ำยายน้อยเด้อแซ่บๆอีกแล้วจ้า ไก่ยายน้อยเคี่ยวเอาไว้ค่ะไก่เปื่อยแล้วจ้าได้ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะปรุงรสกันเลย ใส่เกลือลงไป ใส่ชูรส ใส่รสดี น้ำปลาที่พะรสนิดนึง แก๊สยายน้อยก็สิเบิดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แก๊สยายน้อยก็จะหมดแล้ว ใส่ปลาร้าเหมือนเดิม ใส่ปลาร้าเหมือนเดิมปลาร้าตัวจ้า ตีลงไปเลยจ้า เฮ็ดกับข้าวขายทุกมื้อเนาะครับพี่น้องค่ะ เฮ็ดกระเติมไม่บ่มีปัญหาจ้ะ ใส่ปลาร้าเป็นตัวตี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 ลงไปในหม้อเลยให้เนื้อเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะ ให้เนื้อเพิ่นหลุดลงไปในหม้อค่ะพี่น้องค่ะ ให้เนื้อเพิ่นหลุดลงไปในหม้อ น้ำมันแกงเฮาก็จะนัว แซ่บๆให้ลูกค้ากินงวดที่แล้วแกงใส่ผักกาดงวดนี้แกงใส่ฟักทอง ฟักทองกับบวบค่ะพี่น้องค่ะ บวบเหลี่ยม โอเค เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อบักพริกตะไคร้ค่ะพี่น้องค่ะปั้นเอาไว้ เทลงไปเลย เทลงไปเสร็จแล้วก็คนเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ คนให้เพิ่นเข้ากัน เดี๋ยวเราปล่อยให้ไอ้หม้อเขาเดือดสักพักนึงเขาจังเอาฟักทองลงค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าไก่เขาเพิ่นเปื่อยได้ที่แล้ว เวลาเทข้าวเบื่อลงเสร็จแล้วต้องได้คนเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่คนบ่ได้ เพราะว่าข้าวเบื่อเขาสิติดก้นหม้อเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยไอ้ ยายน้อยไอ้ เคี่ยวไก่ เคี่ยวไก่แบบ เคี่ยวไก่แบบโดนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไก่จนเปื่อยจนเละ ขายของได้เวลาขายของแล้ว ปล่อยให้หม้อเขาเดือดจ้าทีนี้ ยายน้อยลุ้นยายน้อยลุ้นย่านอันแก๊สยายน้อยอัน ย่านย่านแก๊สยายน้อยเบิดก้อนพี่น้องค่ะย่านมันบ่ย่านแกงยายน้อยบ่สุกแต่ว่าบ่เป็นหยังยายน้อยมีแก๊สอันแก๊สน้อยแก๊สปิกนิกสำรองอยู่ น้ำน้ำแกงเขามันต้องอวดตัวแบบนี้พี่น้องค่ะนี่เห็นบ่ ต้องอวดตัวแบบนี้จะค่อยแซ่บ อันนี้เป็นแกงลาวเป็นแกงอีสานต้องแกงแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บกันเลยนี่ เห็นบ่น้ำข้าวเบื่อพอข้าวเบื่อเฮาข้าวเบื่อตะไคร้เฮามันสุกแล้วน้ำมันจะเป็นโอตัวแบบนี้ เสร็จแล้วพอนั้นเสร็จยายน้อยก็จะเอาไอ้ ฟักทองลง อืมเห็นบ่ ยายน้อยใส่เธอเดี๋ยวเป๊ะ ฟักทองเขาก็จะใส่โบดนค่ะพี่น้องค่ะ เขาใส่โดนบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิเละกะให้เพิ่นสุกซ้ำใดซ้ำหนึ่งแล้วเขาก็ ตักใส่ อืมแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ยักจางบ่ยายน้อยชิมอีกนิดนึง อ่าบดจางบดจางแซ่บแล้ว อืมเผ็ดขนาดเลย เอ้ยแก๊สยายน้อยบ่สุกอะลีพี่น้องเอ้ย ยายน้อยเอาแก๊สน้อยมาเปลี่ยนก่อน ดีที่มีแก๊สสำรอง พอดีคันนั้นท่านได้ถ้าพ่อได้เติมนี่เติมทั้งสองอันเลยได้นี่พี่น้องค่ะ ถ้าได้เติมนี่เติมทั้งแก๊สน้อยแก๊สใหญ่เลย แก๊สบ่สุกแล้วแก๊สบ่สุกแล้วเปลี่ยนแก๊สก่อนเด้อเปลี่ยนถังก่อนเด้อพี่น้องค่ะ อ่าบ่เป็นปัญหาพี่น้องค่ะเฮามีแก๊สสำรอง เฮามีแก๊สเฮามีแก๊สน้อยสำรองอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แกงไก่ใส่ฟักทองยั่วๆแซ่บๆเลยค่ะ แต่แซ่บบ่แต่แซ่บบ่พี่น้องค่ะแต่แซ่บบ่ แกงให้ลูกค้ากินแซ่บๆเลย มีเอ มีบวบพร้อมค่ะพี่น้องค่ะบวบเหลี่ยม เดี๋ยวบวบเหลี่ยมเราใส่ที่หลังค่ะเพราะว่าบวบเหลี่ยมเพิ่นจะสุกง่าย เดี๋ยวเขาใส่ฟักทองไปก่อนสักพักหนึ่ง เราจะใส่บวบเหลี่ยมเราใส่บวบเหลี่ยมแป๊บเดียวได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ได้เลยเพราะว่ามันต้องไปสุกข้างนอกพร้อม เราจะใส่ให้สุกคาหม้อเทีเดียวเลยบ่ได้ แล้วก็ใส่ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ ใส่ใบแมงลักแล้วก็เสร็จ แกงเฮา แต่ย้อนมีเกล็ดน้อยสำรองพี่น้องเอ้ยเฮ้อ มันบ่ซันเป็นเรื่องเลย บ่ได้เพราะว่ายายน้อยเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะยายน้อยเฮ็ดกับข้าวขาย ยายน้อยต้องมีเกล็ดเอ่อมีหลายอัน โอ้ยเป็นตาแซ่บเพิ่งจะแกงได้พี่น้องค่ะยายน้อยก็เพิ่งจะแกงอันแกงใส่ฟักทองนี่แหละ ไก่ เป็นไก่เนื้อตัวใหญ่ๆหั่นแซ่บค่ะพี่น้องค่ะไก่อันนี้หั่น เนื้อเพิ่นจะหอมเนาะค่ะเนาะ แซ่บ เดี๋ยวปล่อยให้ฟักทองเขาสุกสักพักนึง แต่แซ่บบ่เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องครับแต่แซ่บบ่ ได้ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะเราใส่บวบบวบเหลี่ยมเนาะค่ะเนาะ ใส่บวบเหลี่ยมลงไปจ้า บวบเหลี่ยมเราก็เฮ็ดแบบนี้เลยเราบ่ต้องไปเฮ็ดต้นน้อยแหละพี่น้องค่ะ ต้นน้อยแล้วเพิ่นสิเละ เอาใส่บวบเหลี่ยมลงไปสักพักนึงเดี๋ยวเราใส่เอ ใส่ใบแมงลักกระเซ็ตค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ใบแมงลักหลายๆเลยมื้อนี้ หอมๆเลยจ้ะ ได้เวลาแล้วจ้าใส่ใบแมงลักเลยจ้า ใส่ใบแมงลักกระเซ็ตค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราจะปล่อยให้บวบกับฟักทองเพิ่นสุกบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิเละ เดี๋ยวให้เพิ่นเพิ่นไปสุกในหม้ออีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ แค่นี้เด้อ ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน มากินแกงไก่ใส่ฟักทองน้ำยายน้อยโอ้ยเป็นตาแซ่บ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากจ้า แกงไก่ใส่ฟักทองยั่วๆแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า สุกแล้วจ้าไปขายของนำกันทีนี้